สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่แฟนคลับแฟนวอลเลย์บอลหลายๆคนก็อยากจะทราบว่ากัปตันทีมของทีมชาติไทยจะเป็นใครหลังจากที่ทางญี่ปุ่นนะครับประกาศเรียกตัว 39 คนพร้อมกับบอกว่าผู้ที่จะได้ทำตำแหน่งกัปตันทีมคือใครแต่สำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับประกาศ 32 คนแต่ในตำแหน่งกัปตันทีมยังไม่ได้ประกาศนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์กันสำหรับผู้ที่มีโอกาสที่จะเป็นกัปตันทีมให้กับทีมชาติไทยก็ประกอบไปด้วยพรพรรณ อัจฉราพร เตยหัตถยา และก็แนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับ 4 ผู้เล่นนี้มีโอกาสมากที่สุดที่จะรับตำแหน่งกัปตันทีมนะครับเนื่องจากว่าเป็นผู้เล่นที่มีอายุการเล่นยาวนานนะครับรวมถึงประสบการณ์ที่มีก็พร้อมแล้วก็พอที่จะควบคุมเกมแล้วก็เป็นกัปตันทีมได้เราไปดูข้อมูลคร่าวๆกันนะครับว่าแต่ละคนมีสมบัติอย่างไรกันบ้าง คนแรกนะครับก็เซตเตอร์ของเรานะครับพรพรรณถือว่าเป็นผู้เล่นเซตเตอร์ที่เล่นคู่กับนุสลาในระดับทีมชาติมานานเหมือนกันนะครับและก็เป็นผู้เล่นที่เหมาะสมกับกัปตันทีมอีกคนหนึ่งนะครับแต่ในเร็วๆนี้นะครับทางพรพรรณเองก็ออกมาพูดคุยผ่านไลฟ์นะครับว่าตัวเองไม่พร้อมที่จะทำตำแหน่งกัปตันทีมมีประเด็นหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้ไม่พร้อมเนื่องจากว่ามีการควบคุมเกมความ หลายๆอย่างเป็นผู้นำที่จะสามารถผลักดันทีมชาติได้จึงเหมือนจะขอถอนตัวนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไป สำหรับคนที่2นะครับอัจฉราพรคงยศนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่อยู่คู่กับรุ่นเซียนมา พร้อมๆกับแนนแล้วก็ชมพู่นะครับซึ่งคนนี้ก็มีสัมภาษณ์นะครับทางช่องหนึ่งก็ได้บอกว่าพร้อมที่จะเป็นกัปตันทีมนะครับหากว่าทางสมาคมเลือกให้เป็นและก็ต้องบอกเลยว่าฟอร์มการเล่นความเป็นผู้ใหญ่และก็การใช้ภาษาของอัจฉราพรก็มีมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าสำคัญน่าสนใจและก็สำคัญเหมือนกันนะครับที่จะเป็นตัวหลักหรือว่าเป็นผู้นำให้กับทีมชาติไทยของเราต่อไป สำหรับอีกคนนะครับอย่างแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีความมุ่งมั่นมากๆนะครับระยะเวลาที่อยู่กับทีมชาติก็นานเหมือนกันและก็สิ่งที่สำคัญก็คือ เป็นผู้ที่สามารถผลักดันรุ่นน้องได้นะครับแต่ด้วยที่เรายังไม่เคยเห็นบทบาทของแนนหากว่าถ้าหาก เจ้าตัวได้รับตำแหน่งกัปตันทีมแล้วก็เป็นผู้นำของทีมเราอาจจะได้เห็นบุคลิกใหม่ๆของทัดดาวมากขึ้นก็ได้นะครับเนื่องจากว่าพอมาเป็นตำแหน่งกัปตันทีมแล้วก็ต้องมีความกล้าความที่จะ เป็นผู้นำในเรื่องต่างๆได้ก็ต้องรอลุ้นและรอติดตามกันซึ่งไม่ใช่เรื่องยากนะครับอีกคนหนึ่งนะครับก็จะเป็นหัตถยาบำรุงสุขหลายๆคนก็เห็นฟอร์มการเล่นจากญี่ปุ่นนะครับความนิ่งความมุ่งมั่นที่หัตถยามีก็เหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่งกัปตันทีมนะครับซึ่งอายุแล้วก็ความสามารถนะครับระยะเวลาประสบการณ์ที่ เจ้าตัวได้อยู่กับทีมชาติมาก็นานพอสมควรนะครับอีกอย่างหนึ่งบุคลิกแบบเตยนะครับก็เหมาะที่จะเป็นผู้นำได้และก็นี่คือ4ผู้เล่นนะครับที่แอดมินคิดว่ามีโอกาสสูงนะครับที่จะทำหน้าที่ตำแหน่งกัปตันทีมให้กับทีมชาติไทยของเราแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับคนอื่นๆก็สามารถที่จะเป็น ผู้นำหรือว่าเป็นกัปตันทีมให้กับทีมชาติไทยของเราได้รวมถึงลิเบโรอย่างปิยนุชนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นมายาวนานเหมือนกันนะครับก็ไม่แน่ปิยนุชก็อาจจะเป็นผู้เล่นที่สามารถเป็นกัปตันทีมให้กับทีมชาติไทยของเราได้เช่นกันแต่ถ้าเลือกผู้เล่นที่ได้มีโอกาสลงสนามแล้วก็ยืนอยู่ในสนามแล้วก็สามารถที่จะพูด ภาษาอังกฤษหรืออะไรแบบนี้ก็จะมีผู้เล่นหลักๆอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรืออยากแสดงความคิดเห็นในส่วนตัวอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้รวมถึงการให้กำลังใจนักกีฬาที่เราจะเชียร์ต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ